ถ่ายคลิปเหรอ
ทิพเลย
ดูฟังเสียงดนตรีซะก่อนนะครับลองปิดไฟก่อน เสียงดนตรีของที่บรรเลงของภายในถ้ำเสือ การเคาะจังหวะของหินงอกไปหินย้อยที่นี่ เคาะเบาๆนะครับ ก็จะเกิดเสียงที่แตกต่างกัน ไม่แนะนำให้ทำนะครับ <laughs> โอเค ขึ้นก่อนไป
ถ้ำเสือเนี่ย มันเข้าทางไหนครับเนี่ย
ไป ปะขามอ่ะ ขาแล้วไปให้ตามเห็นลงไปนะ เนี่ยไป
อ๋อ
ลงไปหั่นน้อย
เป็น
แล้วผมไปซ่อตัวเอง ถ้าแจนจ้างถึงหมดแปดดิ
น้ำปลาเพื่อไปพอกันเนาะ ว่านี่ มีที่ต้มน่ะ
ชื่อว่าถ้ำเสืออีกเหรอครับ อ๋อถ้ำเสือครับขึ้นที่ว่านะครับ
ที่จำที่กันล่ะ
ไม่ใช่แบบใส่หมวกไปผมก็เห็นว่า
มาสอบถามเบื้องต้นเกี่ยวกับถ้ำที่นี่มีถ้ำเยอะมากครับ ก็ถ้ำแต่ละสถานที่ก็จะเรียกบางคนก็อาจจะเรียกแตกต่างกัน
เลยนะ
เพราะว่าโดยลักษณะของถ้ำแล้วก็ผู้คนที่อยู่แถวๆนี้ที่อยู่ทำงานที่นี่ ในสวนลำไย ก็จะความชำนาญในพื้นที่หรือว่าที่ได้ยินได้ฟังมาก็อาจจะผิดเพี้ยนไป เพราะว่า อาจจะไม่ได้สำรวจเข้าไปที่ด้านบนดอยหรือว่าในถ้ำครับ ก็ข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนเลือนลางนิดหน่อย แต่ก็เดี๋ยวจะพอสรุป ในท้ายคลิปให้ดู หรือว่าอาจจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าตรงนี้เป็นสถานที่อะไรจริงๆเรียกว่าอะไรต่างๆนะครับ
เดี๋ยว
ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็จะ
เขาสูบน้ำแล้วน้ำขึ้นมือเปิ้ลอยู่ปลาไป
เอาละครับ
ถ้ำเสือ
ถ้ำเสือเนาะ
ถ้ำเสือเขาบอกว่าลึก
เขาบอกว่าที่นี่มีถ้ำ
แต่ถ้ำไง
ตรงเนี้ยถ้ำใหม่ที่กำลังจะไปอีกจุดหนึ่งก็คือ ถ้ำเสือ แต่ว่ามีความลึก นะครับ เดี๋ยวถ้ำเสือเนี่ยจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันได้ครับ ถ้ำเสือ ถ้ำนี้มีชื่อว่าถ้ำเสือ เป็นอีกถ้ำหนึ่งหลังจากที่เราสำรวจมา ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้มาโชคดีครับ มาเจอตาท่านหนึ่งครับ จะลุงก็ตาวะปุ๊บ
ตาก็ได้
ตา
ไทยตา
ตา
โอ้โห
ครับ
ที่ออกกล้องพี่ต้องคุยภาษาไทยกะ
ภาษาไทยเนาะ
เอาภาษาไทย
ตาท่านหนึ่ง ก็เขาบอกว่าตรงนี้มีถ้ำเสือครับ มีถ้ำเสือ ลึก
นะครับเข้าทางไหน
เที่ยวไปนี่
เตรียมไว้นี่ครับรอพี่
รอรอเพื่อนอยู่นี่เนาะ
ครับรอครับ ก็เป็นชื่อว่าถ้ำเสือครับ ถ้ำเสือตรงนี้นี่ไป แหมลึกกว่าครับ จากจุดนี้ไป
กิโล
ประมาณกิโล
ไปถึง
มาถึงกิโล
กิโล
ไม่ถึงกิโลครับ
ห้ามบอกกิโลแมวนะ ห้ามบอกกิโลแมวนะ
ไม่ถึงกิโลเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
เข้าไปโลเดียวเรื่องฟ้าแล้วนี่
ถ้ำเสือ แล้วรถไปจอดไหนอ่ะ
จอดไว้นี่นะ
โอเคครับเดี๋ยวเดินทางไปยังถ้ำเสือมีต้นมะกอกสูงเลยครับตรงนี้ น่าจะมีดึกๆหรือว่าตอนเย็นหรือว่าปลอดคนน่าจะมีพวกกระรอกกระแตอะไรมากินต้นมะกอกครับตอนนี้กำลังเดินทางไปยังถ้ำเสือ จากจุดนี้เดินทางไปอีกไม่ถึง1 กิโลเมตรนะครับ ก็หวังว่าถ้ำเสือจะมีอะไรที่ให้เรา แปลกตาแปลกใจสักหน่อยนะครับ เดินทาง ไป พร้อม โอเคพร้อมรบเดินทางเข้าไปยังป่าพื้นนี้ครับถ้ำเสือครับถ้ำเสือ เดินทางเรื่อยๆ
คนพักด้วยอะไร
ฮะ
พ่อเมาอย่างเขาให้หัก
เมื่อกี้ไปแวะเข้าห้องน้ำมาครับเมื่อกี้
อ๋อไม่บอกเลยครับ
<laughs> มาละมาละ ถึงปากถ้ำยัง ถึงปากถ้ำยัง
ปากคำละ
เหรอ โอเค
แบบดู
อ๋อ
ว่าเมียนทำ
หน่อย
มีเป็นไปหมด
โอเค จัดไป
ไหนก็มาเนาะเสียงมาเตือน
<laughs> ถ้ำเสือครับให้เพื่อได้ชมบรรยากาศในระหว่างการเดินทางเข้าป่าเข้าพง น้อยคนนักที่จะ ได้เข้ามารวมถึงน้อยคนนักที่จะมาเห็น สภาพถ้ำต่างๆแน่นอนแล้วมันอาจจะสวยหรูหรือไม่สวยหรูก็ ยังไม่เป็นที่แน่ใจเพราะว่าการเดินทางแต่ละครั้งที่ออกไป ย่อมมีผิดพลาดบ้าง สวยงามบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ เดินทางเข้ามายังกลางป่าตอนนี้ลึกน่าจะประมาณสักเกือบกิโลละ ก็ คิดว่าเจอแล้วครับถ้ำเสือ ถ้ำเสือครับ ตรงนี้มันลื่น โอเคมันเป็นใบไผ่ ลื่น พะเลิดนะครับ เราต้องย่อๆตัวลงไปสักหน่อยนะครับ ลื่นครับสไลเดอร์ สไลเดอร์ <laughs> โอ้เนี่ยปากถ้ำมันก่อน
นี่
อ๋อนี่ครับปากถ้ำระวังลื่นครับ
สมมุติเห็นถ้ำหนึ่ง
มีกี่ถ้ำครับ
ถ้ำหนึ่งนี้ก็ให้ได้เข้าไปแล้ว ได้มุดเข้าไป
หน้านี่ครับ
อ๋อครับได้
อ๋อครับ
ครับครับ อันนี้เป็นถ้ำถ้ำหนึ่งเรียกว่าถ้ำเสือครับ ถ้ำเสือนะเนาะ
ถ้าผมมีเนี่ยถ้ำ ด้านบนเนี่ย
ไปลองเข้าไปได้
อ๋อ
จำบนนี่ไหน
บน
บนนี้
เข้าหูเนี่ยครับ
ทางนี้เป็นทางล่าง
อ๋อมีสองช่องเนาะ โอเคนะเดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนได้มารับชมก่อน นี่เขาบอกว่าเป็นถ้ำเสือครับเป็นไงลุง โอ้ ต้องโรยเชือกลงไปครับ คงต้องฝากกล้องลงไปละ
ถ้าลงไปนี่ น้อยเดียวแรงที่ลงไปนี่นะ
ครับ
ที่ลงไปนี่น้อยแล้วก็
อ๋อได้อยู่ ได้อยู่
ทางลงไปนั่นนะทางไหนเป็นของง่ายๆ
อืม
ถ้าแบบเข้าไปมันจะตรงที่ไหนหมูแต่
ครับ
หัวเข้าไปไหน
อ๋อ น่าเคยไปเข้ามาแล้วเตือนแล้วครับเนาะ
เคยมาเข้ามาเทื่อนึงพาตู้ต้อม
อ๋อ อ๋อ
เข้าไปนี่นะ
ครับอ๋อต้องเคยเข้าไปด้านในแล้วนะครับอ๋อครับครับ
ตอนนั้นตู้ต้อมคือขูดนี่
อ๋อแค่นี้
ขูดออกไปนี่หมดเลยแล้วจะแป้นทางลงไปยี่อ่ะ
ครับ
ดีเปิ้ลไปที่ตอนนี้
อ๋อ
แล้วเปิ้ลจะจ้างคือเอามือหินนี้ออกน่ะ
ครับ
ขูดคือมัน
มันลงได้เนาะ
เตียวลงไปย่างน่ะ
นะขออนุญาตเซตตัวสักพักหนึ่งที่นี่คือปากถ้ำเสือ นะครับปากถ้ำเสือมีอยู่สองช่องช่องอันนี้หนึ่งรู
หาถ้ำพูดแหมถ้ำไหม
แล้วนี่หนึ่งรู
พูด
ไหน
ถ้ำไหม
ทำ
อุ้มถ้ำไหม
ตรงอ๋อห้ามถ้ำนะครับเนาะ
หน้ากระบอกเขาเลย
อ๋อหาแล้วกะ
ไม่พอแล้ว
อ๋อเห็นนะครับแถวแถวตรงนั้น
นั่นแหละจะเข้าไปด้วยนั่นน่ะ
มีสามตรงนี้มีสามถ้ำครับขออนุญาตเซตตัวสักพักหนึ่งก่อนจะพาเพื่อนๆได้ลงไปที่ยังถ้ำเสือแล้วก็ถ้ำบริเวณรอบข้างอีก
ข้างเลยมัน ไปไหมนะ
สองถ้ำรวมทั้งหมดเป็นสามถ้ำณจุดนี้ครับ เจอกัน ผมยืนอยู่ที่บนของปากของถ้ำเสือครับตอนนี้กำลังต้องมีการโรยตัวนะครับโรยตัวลงไปครับ นะครับลงไปก่อน
ลึกลงไป ใส่เกลือแล้วนึกเอาเกลือไว้นี่นะมันมึนนะ
มันไง เดี๋ยวค่อยทยอยลงตัวลงไปครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันด้านล่างครับตอนนี้ก็พยายามที่จะลงไปด้านล่างให้มันได้ก่อนนะครับ สุดยอดนี่คือถ้ำเสือครับ ตอนนี้เราลงมาอยู่ในถ้ำของถ้ำเสือนะจุดแรกที่โรยตัวลงมาครับ เดี๋ยวก็จะพยายามลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ต้องค่อยๆไต่ลงไปครับ ตรงนี้ขออนุญาตวางกล้องสักพักก่อนนะครับลงไปด้านล่างจะถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูตรงนี้ลึกมากครับลึกจริงๆใส่หูนะครับ ลงไปอีกจุดหนึ่งครับตรงนี้ครับ
ลงมาในเพศเนอะ
ลงตรงไหนครับตรงนี้เหรอ
ลงไปทางเพศนี่มันจะง่าย
อ๋อครับครับนี่ครับลงไปแล้วครับ เจอกันด้านล่างครับอาชีพเหรอ
ทิบเลย
ดูฟังเสียงดนตรีซะก่อนนะครับลองปิดไฟก่อน เสียงดนตรีของที่บรรเลงของภายในถ้ำเสือการเคาะจังหวะของหินงอกและหินย้อยที่นี่ เคาะเบาๆนะครับ ก็จะเกิดเสียงที่แตกต่างกัน ไม่แนะนำให้ทำนะครับ <laughs> โอเค
ตอบ
ตรงห้ามีอย่างปุ๊ก ตรงห้องเนี่ย
โคตรแค่หัวลุม
ไปหลุมกะ อ๋อมันลงมาข้างล่าง ตัวนั้นเป็นจุดที่ลงไปด้านล่างครับ โอเคเดี๋ยวลงไปเรื่อยๆครับเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวขออนุญาต ลงไปด้านล่างก่อนเพราะว่ามันลื่นครับมันลื่น ผมยืนอยู่ด้านปากถ้ำของถ้ำเสือครับแคบมากลงมานะครับต้องใช้ความพยายามแล้วก็คิดว่ามัน เป็นสิ่งที่คิดว่าอันตรายพอสมควรครับเดี๋ยวต้อง ถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนเห็นทีละเปลาะทีละเปลาะไปนะครับก่อนที่จะลงไปด้านล่างแล้วกวาดภาพขึ้นมาด้านบนให้เพื่อนได้รับชมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าด้วยความสูงชันของถ้ำที่นี่ครับ เป็นถ้ำที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีใครมาอะไรยุ่งอะไรเท่าไหร่นะครับมีค้างคาวบินให้ว่อนเลยเต็มด้านล่างครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพด้านบนก่อนเดี๋ยวลงไปด้านล่างจะเก็บภาพให้เพื่อนได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ khomsan channel ครับ บรรยากาศธรรมชาติการเดินทางท่องเที่ยววัฒนธรรมท้องถิ่นครับ ดูความสวยงามของที่นี่ครับที่นี่ถ้ำเสือครับ สุดยอด ตรงปากถ้ำก็คือตรงที่ผมส่องไฟฉายลงไปนะครับ ตรงนี้ลงมาเรื่อยๆครับให้เพื่อนได้ดู เป็นถ้ำที่ ไม่ ก็ถือว่าสูงพอสมควรเป็นห้องโถงใหญ่ครับขนาดน่าจะประมาณ1สนามฟุตบอล น่าจะประมาณ1สนามฟุตบอล นะลงมาด้านล่างแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะ เห็นความสวยงามของที่นี่หรือเปล่านะ ตัวนี้ถ้าเป็นหน้าฝนจะค่อนข้างที่จะลงมาลำบากเลยเห็นสังเกตได้จากคราบของ ทางน้ำไหลของน้ำฝนครับที่นี่มีค้างคาวเยอะมากครับ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศไปทีละเปลาะทีละเปลาะไปครับ นี่คือความงามของถ้ำเสือครับมีหินงอกหินย้อยที่ค่อนข้างที่จะสวยครับ ตรงนี้มีหินงอกครับ หินอันนี้หินงอกครับ ตรงนี้ก็มีครับสวยครับเดี๋ยวกวาดภาพให้เพื่อนๆได้ดูเลย นี่ครับ นี่จุดหนึ่งฮะ แต่ว่าเป็นหินงอกที่ค่อนข้างที่จะ ตายแล้วนะครับ มีบางส่วนก็ผุพังตามกาลเวลาครับตรงกลางจะมี หินงอกขึ้นไปค้ำตรงนี้ครับก็สวยครับ จะได้เลย ภาพอาจจะ ถ่ายออกมาไม่สวยก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายเป็นบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูบริเวณของ รอบๆตรงนี้ก่อนหินงอกหินย้อยครับ สุดยอด ข้างบนนี่มีอย่างครับมีตัดแล้วครับเนาะปิดแล้วครับ
เราขึ้นไป
ครับอ๋อนี่ก็รอดได้อยู่
เดี๋ยวเราขึ้นไปให้จะ
เป็นข้างขาวครับ มันเป็นการไหลของ ดินที่อยู่บนเขา แล้วก็นุ่มมากครับตรงนี้เป็นมูลค้างคาว แล้วก็มี ตัวนั้นก็จะมีช่องไว้อยู่แต่คงจะถ่ายเป็นบรรยากาศให้เพื่อนได้แค่นี้ครับ ก็เป็นบรรยากาศแล้วก็เป็น สีสันในระหว่างการมาเที่ยวของถ้ำตรงนี้เป็นดินที่ยุบตัวแล้วก็ผมกลัวเรื่องสไลด์ครับการสไลด์ของดินที่นี่ครับ แล้วก็ นุ่มมากครับดินที่นี่ นี่ครับตรงนี้ไม่มีช่องแล้วนะครับมีตรงนี้ครับแต่ว่าโดนถมปิดตายไปแล้วครับดินนี้นุ่มมาก โอเค นี่คือด้านบน ผมยืนอยู่ด้านบนตรงนี้แล้วก็ถ่ายภาพมาให้เพื่อนได้ดู ผมยังสังเกตการบินของค้างคาวอยู่นะครับไม่ทราบว่ามันจะ บินเข้าไปด้านในอีกได้หรือเปล่า มันวนแถวๆนั้นแล้วก็ออกมาแสดงว่าตื้นครับไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวไปด้านล่างครับ ของถ้ำ ยังมีไปได้อีกไหมลุง มีทางไปได้อีกไหม
มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อยเหรอ อ๋อไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไปได้แบบไม่มีอะไร
อ๋อ นี่ครับความสวยงาม ดูหินงอกหินย้อยที่นี่ สวยมากครับ สุดยอด ด้านบนมีค้างคาวครับ บินให้บอลครับและนี่คือความสวยงามภายในถ้ำของถ้ำเสือครับถ้ำที่รู้สึกว่าทางปากทางลงจะแคบแล้วก็ชันนะครับแต่ว่าด้านในก็มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยครับ เหมาะสมกับคุณค่าที่ได้ลงมานะสัมผัสกับบรรยากาศภายในถ้ำแห่งนี้ครับรับรองไม่ผิดหวังครับ และที่นี่คือถ้ำเสือครับ เดี๋ยวพาไปชมอีก ประมาณ2ถ้ำที่เหลือครับตรงนี้เดี๋ยวผมมุดไปให้ดูอีกนิดหนึ่งฮะ มุดเข้าไปแล้วครับ แต่ไม่เจอครับไม่เจออะไร อุ๊ยเข้าไปครับ ไม่เจออะไรนะครับไม่มีอะไรมีแต่ค้างคาวครับ ค้างคาว โอเค มีอะไรครับ ก็ขออนุญาตออกมาครับ โอเค ขอให้ฟังหน่อย ดนตรีจากธรรมชาติครับ <laughs>
เดี๋ยวขึ้นมา
นี่คือความอัศจรรย์ ของภายในถ้ำของหินงอกหินย้อยครับ หินปูนที่ ลักษณะที่เป็นหินย้อยลงมานะเคาะเกิดเสียงที่มีความแตกต่างกัน แล้วก็มีความสวยงาม ของถ้ำแห่งนี้เป็นมนต์เสน่ห์ของถ้ำเสือครับ ขออนุญาตเดินทางขึ้นไปด้วยความทุลักทุเลไม่แพ้กันกับในระหว่างที่เดินทางลงมาด้วยเช่นกัน นะโอเคเก็บภาพบรรยากาศอีกรอบนึง ให้เพื่อนได้รับชม สุดยอดแต๊ะ
โอ้ขึ้นมาเลย
ที่ปะ
คลิป ดูนะครับ กว่าจะได้ภาพแต่ละภาพนะครับ เป็นแบบนี้กันทุกคนนะครับผม
สุดยอด
เหนื่อยไหมครับ
สุดยอดครับ ลงไปในแนว 80 องศา สุดยอด
ดูครับ
ทางต่อครับ
ดูไหมนะครับ เด็กเก็บเชือกของเรานะครับ
เฮ้ยทางนี้มันเคยไปเลย
นี่ตื้นเอ๊ะแต่ปุ่นกะ ทุงไปได้ครับลง ลึกไหม ลึกไหม
เชือกไหม
ดูเลยครับ ตอนนี้เรากำลังมาดูครับอีกถ้ำหนึ่งนะครับ ข้างจากข้างถ้ำเสือ จะเป็นถ้ำแบบไหนก็ไม่รู้ ลงรอเชือกก่อนไม่ดีเหรอ เอาเชือก เอามาเตอร์ต้อมเจ้า
มันเข้าไปอันนี้ไม่ได้เข้าไปเตื้อน่ะอยู่นี่แห่งถ้ำเนี่ย
ตอนนี้ถ้ำอะไรไม่รู้นะครับ
นี่ตีกันนี่
ไอตอนลงอ่ะมันโอเคไงแต่ไอ้ต้อมมาเอากระแจเอาเจอมา
เป็นถ้ำที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของถ้ำเสือครับ เดี๋ยวเราจะโรยตัวลงไปตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ safety ก่อน แล้วก็เดี๋ยว จะไต่ลงไปถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนได้ดู เป็นไงลงลึกไหม มีอยู่ไหม เดี๋ยวรอสำรวจแป๊บหนึ่งครับ จะคุ้มค่ากับการลงไปหรือเปล่านะครับ
หายใจบ่ออกเลยเข้าไป
อ๋อ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้อยู่ไกลๆเชือกกัน
ห้ามที่ตู้อันนั้นอยู่นะเข้าไปละ
เดี๋ยวรอลุงครับ ไม่มีแล้วมั้ง
ลึกไม่ลง
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อน
ฮะ
ไม่
ไม่ลึก
มีนะก็งั้น
ดีแล้วก็เอาไป
ก็ไม่ลงครับ ก็จะเป็นโพรงลงไปเฉยๆ
ถ้าลุงว่าได้เลาะไปแต่น่ะ ได้นอนเข้าไปน่ะว่าตังนั่นน่ะ
ที่ไหน
เนี่ย
อ๋อมันเข้าไปได้อยู่ครับ ต้องนอนเข้าไปกันครับ
ไหน
ลุง
ท่านลุงว่านั่นน่ะเข้าไปต้องเลาะ
ลุงต้องเขาว่ามุดเข้าไปไม่ใช่เหรอ เนี่ย ไม่เห็น
มันมีรูไหม
มีรูไหมเขาว่ามีรูนะ
มันต้องคานเข้าไปนะ
มันมีรูลุงมุดเข้าไปนะ
สักพักครับ
ท่านลุงว่าอะไรนะแต่ว่า
พกเชือกมาด้วยนะครับ
มันมีแล้วลุง
เราต้องพกเชือกไปด้วย ไม่งั้น แย่
กำลุงไหมลุง ปุ๊บกำลุงไหมอยู่ว่านั่น มือ
เชือกก็ไม่เจอเปิ้ลก่อน กับเชือกก็ไม่เจอควา
โอเค เป็นไงลุงเจออะไรไหม
ไม่มีอะไรนิดหน่อยไม่รู้
มีรูไปแต่นิดหน่อย
ดูมันเล็กนะ
เข้าได้ไหมไม่ได้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ สำหรับถ้ำที่อยู่ตรงข้ามกับถ้ำเสือครับเป็นโพรงเคลื่อมผาเข้าไปเป็นถ้ำที่ ยุบตัวลงไปของผิวดินนิดนึงแต่ว่าไม่มีอะไรคงจะเป็นลักษณะแนวตั้งเหมือนถ้ำเสือแต่ว่าโดยลักษณะที่ตั้งของตรงนี้มันน่าจะปิดปากถ้ำเอาไว้ครับ มันน่าจะปิดปากถ้ำเอาไว้ นี่คือบรรยากาศที่เราเดินทางมาอย่างถ้ำ
ที่ให้โชคนะ
เสือที่นี่ครับ
ไปลาถ้ำนั่นน่ะ ให้โชคก็มีเหมือนกัน
ที่ไหนครับ
นึกเหรอครับ
ไม่ถูก
เลิกจากที่ให้โชคคนนั่นน่ะที่ จะเวลาไปนั่นน่ะ จะขึ้นไปนั่นมีถ้ำนี่อ่ะ
อ๋อเป็นปิดไว้มันใช่กับที่ห้วยลาครับ
เธอไปใจที่ให้โชค
ห้วยโท่งกะอ๋อ
ให้โชค
บ้านห้วยโท่งครับ
มันบ้าน
ตะปุ่นนี่
ถ้าพาตั้งแต่ลุงว่างก่อน
มาว่างอะไรนี่
นะ แล้วใครจะป้าผมไป
<laughs>
คนนี้นี่ก็ส่วนเพิ่งมีห้าน่ะติดกันนั่นน่ะ
ที่ห้วยโท่ง เข้าไปแหมเลือกอย่างไรครับ
เข้า
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามสักหน่อยนะครับ
เข้าไปที่ซอย ท่าตะวัน
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
ที่ซอยห้าลาซอย
น้องเขาสอบถามเรื่อง
รถนี้ไปถึงห้างซอยไป
รำ
มันมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง
ใจมาฟังนี่ก่อน
อ่ะ
ฟังกูคิดเด้อ
ก็อู้ไปแล้วไม่เป็นยัง
นี่ก่อน
ให้กับทั้งหมดตี
เปิ้นกับบูตี
เดี๋ยวสักพักครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่งนี่คือบริเวณของถ้ำเสือ
เตี้ยวฟังกันฮะ นี่เลยอ่ะ
ตรงนั้นมีสองถ้ำถ้ำเสือแล้วก็ถ้ำเล็กๆฝั่งตรงข้ามถ้ำเสือก็จะมีถ้ำโพรงอย่างที่ว่านี่ครับนี่คือบรรยากาศที่ถ้ำเสือเดี๋ยวเดินทางไปยังอีกที่หนึ่งถ้าจำไม่ผิดถ้าไม่ผิดหวัง จะเดินไปที่บ้านโท่งครับ เจอกัน
ถ้าลงไป
นี่คือถ้ำเสือแล้วก็มีอีกถ้ำหนึ่งตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นถ้ำที่มีความตื้นหน่อยนะครับ ไม่เห็นอะไร อ๋อไม่มีอะไรเลยครับเป็นโพรงเล็กๆครับ เป็นโพรงเล็กๆครับไม่มีอะไร โอเค สุดยอด ถ้ำนี้เป็นโพรงเล็กๆเล็กๆครับ เป็นถ้ำไม่ใหญ่ครับ ไม่มีอะไรไม่มีหินงอกหินย้อยนะครับ ตรงฝั่งที่ติดกับถ้ำเสือครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไกด์นำทางพี่นึกแล้วก็น้าอีกคน ผมและคณะก็ไม่มีโอกาสหรือว่าไม่มีสิทธิ์หรือว่าพบถ้ำมีโอกาสที่พบถ้ำนี่น้อยมาก ต้องขอบคุณพี่สองคนเมื่อกี้ก็ทำการล่ำลาไปที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เดินทางไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวกวาดภาพตรงนี้ให้เพื่อนได้รับชมก่อนปากทางเข้าไปยังถ้ำเสือต้องเดินทางจากตรงนี้ไปอีกประมาณ1 กิโลเมตร นะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ถ้ำเสือ ตอนนี้ก็ถือโอกาส ลากลับนะครับ ก็ เมื่อกี้เข้าไปเก็บต้นมะกอกได้อยู่นะครับ ลาพี่นึกพี่เสือเป็นทางการครับ นะลาเป็นทางการเหมือนกันครับสวัสดีครับผม ถ้ามาได้สองคนนี่แย่ขนาดเลยนะต้องขอขอบคุณพี่นึกแล้วกันนะคนน้าอย่างชื่ออย่างครับ
ชื่อบุญมีครับ
น้าบุญมีนะครับ เนี่ยคือสองท่านที่พาพวกเราไปชมบรรยากาศที่ถ้ำเสือและถ้ำอะไรต่างๆแถว ที่นี่ครับ ก็บ้านป่าภูเนาะครับผมก็ถือโอกาส นี้ล่ำลาของพี่นึกแล้วก็ น้าบุญมีอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณนะครับตีปลาไปหอครับครับสวัสดีครับ ก็โอกาสหน้า ถ้าจะมาเส้นทางนี้ก็ หรือว่ามีอะไรสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าที่อะไรที่น่าสนใจก็จะถ่ายภาพเป็นบรรยากาศให้เพื่อนได้รับชมอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้กวาดภาพไปอีกรอบหนึ่งณที่ป่าของถ้ำเสือครับ สุดยอด เจอกันในระหว่างเส้นทางการเดินทางไปยังที่ บ้านโทกบ้านห้วยโทกอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวจะสรุปให้เพื่อนได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ เดินทางต่อครับ ทริปนี้ยังอีกยาวไกล